ใครในนี้มีสิทธิ์เป็นเบาหวาน คนอ้วนหรือผอม คนแก่หรือเด็ก กินของหวานหรือกินผลไม้ สรุปคือ ทุกคนมีโอกาสเป็นได้หมด เพราะในร่างกายมีฮอร์โมนอินซูลินที่ทำหน้าที่เหมือนรถแท็กซี่ ที่ขนส่งน้ำตาลไปยังเซลล์ที่เปรียบเสมือนบ้านเพื่อสร้างพลังงานให้แก่ร่างกาย และเมื่ออินซูลินน้อยจึงทำให้ไม่สามารถขนส่งน้ำตาลได้ดีจึงทำให้เกิดโรคเบาหวาน ซึ่งเกิดได้หลายสาเหตุ เช่น กรรมพันธุ์ รวมถึงการทานอาหารที่มีไขมันสูง การทานอาหารที่มีน้ำตาลสูง และผลไม้บางชนิด รวมถึงการไม่ออกกำลังกายกับพักผ่อนไม่เพียงพอ และความเครียดทำให้เกิดโรคเบาหวานได้ เบาหวานแบ่งเป็น 2 ชนิด โดยชนิดที่ 1 มักถูกพบในเด็ก ซึ่งเกิดจากตับในร่างกายไม่ผลิตอินซูลิน จึงทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดเพิ่มสูงขึ้น วิธีการรักษาของชนิดที่ 1 รักษาโดยการฉีดอินซูลินเข้าสู่ร่างกาย เพื่อควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดให้อยู่ในระดับปกติ และประเภทที่ 2 เกิดจากการที่เซลล์ในร่างกายนั้นไม่ยอมรับน้ำตาลเข้าสู่เซลล์ เมื่อเซลล์ไม่ยอมรับน้ำตาลเข้าสู่เซลล์จึงทำให้ร่างกายเข้าใจผิดว่าเรากำลังขาดน้ำตาล ร่างกายจึงสั่งให้ตับผลิตอินซูลินมากขึ้น เพื่อให้ร่างกายได้รับน้ำตาลมากขึ้น เมื่อตับทำงานหนักมากเกินไปทำให้ตับค่อยๆเสื่อมสภาพลงทำให้ผลิตอินซูลินได้น้อยลงจนทำให้น้ำตาลในเลือดสูงขึ้นจนนำไปสู่โรคเบาหวาน วิธีการรักษาโรคเบาหวานชนิดที่ 2 คือการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด บวกกับการรับประทานยาควบคู่ไปด้วย ถ้าหากผู้ป่วยไม่สามารถควบคุมระดับน้ำตาลได้ ก็อาจจะมีการฉีดสารอินซูลินเข้าไปในร่างกายเพื่อควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด วิธีการป้องกันเพื่อลดความเสี่ยงต่อการเป็นโรคเบาหวานอย่างแรกคือ การลดการรับประทานอาหารที่มีน้ำตาลสูง และรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ให้หลากหลายมากขึ้น 2. ควรออกกำลังกายให้สม่ำเสมอสัปดาห์ละ 3-5 ครั้ง 3. ทำจิตใจให้แจ่มใสนอนหลับพักผ่อนเพียงพออย่างน้อย 7-8 ชั่วโมงต่อวัน 4. ไม่สูบบุหรี่ 5. ผู้ที่มีอายุมากกว่า 35 ปีควรตรวจสุขภาพทุกปี